เออ
ชอนมีปัญหานี้เดี๋ยวปรึกษาครูเงาะเลยดีกว่าผมเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พูดสิ่งที่ชอนทำอะทำนานไม่ได้
อืม
มัน unstable
อืม
แล้วชอนโกรธโกรธมากแต่ไม่ได้แสดงออกนะผมก็กลับไปคิดว่าไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนแบบ stable อยู่แล้วถ้าเป็นสิ่งก็ต้องพัฒนาทำโฆษณาเรื่อยๆ
อืม
ผมก็ไม่ชอบเจอผู้ใหญ่ <laughs> แบบนั้น
ใช่คือ บางครั้งบางคนอ่ะเขาใช้ไม้บรรทัดของตัวเองอ่ะ มาวัดไม้บรรทัดคนอื่น
ครับ
นั้นชีวิตของเขาอาจจะมองหาความมั่นคง ซะจนคิดว่ามาตรฐานนี้แหละที่เรียกว่าดีงั้นแกต้องใช้มาตรฐานเดียวกับฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ใช้กรอบของเขาเขาอาจจะมาจากความปรารถนาดีของเขานั่นแหละแต่มันมาจากกรอบของเขาแต่ทีเนี้ย
ครับ อ่า
issue มันอยู่ตรงที่ว่า สิ่งที่มันทำให้เราเคือง ครูมองว่าเหตุการณ์นั้นอ่ะมันเจ๋งตรงที่ว่าเขาอะทำให้ชอนอะกลับมาตกตะกอนกับตัวเอง
อืม
ได้กลับมาทบทวนว่าเอ้ยสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรนั่นนี่หว่าแล้ว you ก็
อืม
stable เลย
ว้าว
เพราะที่ผ่านมาที่เขาด่าแล้ว you shake you สั่นข้างในอ่ะเพราะว่า you ยังไม่ได้ตอบคำถามนี้กับตัวเอง
อ่า อ่า
แต่พอเขาพูดอย่างเนี้ยเลยทำให้เรากลับมาแล้วกลายเป็น stable จาก
อื
issue ที่เขา raise ขึ้นมา
มอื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 ม
เออก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่า
yeah อ่า
เนี่ย
ว้าว
นี่คือ choice ของเรา
that's good ชอบมากเลยครูเงาะเพิ่งให้ผมเห็นตีความในทางที่ดีเราเห็น
อืม อืม
เห็นด้านบวกผมคิดว่ามันสำคัญมากที่ คนต้องมีคนที่ช่วยเขาคิดบวกนะ
อืมอืม
แบบถ้าครูเงาะเหมือนช่วยด่าคนนั้นอะกับชอนแล้วมันก็พาผมลงไปอีกมันสำคัญมากเลยที่คนคนหนึ่งต้องมีคนที่ช่วยตีความในด้านดีชอนเสียใจมากเลยที่เห็นผู้ชายที่เก่ง แต่ว่าแฟนเขาเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมการตีความในทางที่ไม่ดี
อ่าอ่า
เหมือนถ้าเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเขาตีความว่าโอ้คนนี้ไม่ชอบเราผู้หญิงก็จะส่งเสริมอันนั้น
คอยพยายามเสี่ยมพูดให้ไปในทางลบอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
ระวังนะเธอเขาอย่างนั้นอย่างนี้เธอต้องระวังนะเขาอาจจะเอาประโยชน์จากเธอนะเธอต้องอย่าง
ใช่ผมคิดว่าผู้หญิงเชฟผู้ชายเลยนะแบบผู้ชายสำเร็จเบื้องหลังจะเป็นผู้หญิงที่เก่งก็ เสียใจมากที่เห็นผู้ชายบางคนที่กำลังสร้างตัวเองแล้วมีแฟนที่ ไม่ช่วยตีความในทางที่ดี
อืม
อืม
จริงคือผู้ชายเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างในสมอง DNA ผู้ชายเนี่ยมันไม่
อืม
complex เท่ากับผู้หญิงผู้หญิงมันจะแบบ
ครับ
คืออย่างมนุษย์ถ้ำอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
อ่า oh yeah
ผู้ชายมันออกไปล่าหมีอ่ะมันก็อุมบะอุมบะของมันไปแล้วมันก็เล็งหมี
ใช่ใช่
แล้วก็ปุ้งชะนีทำอะไรอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
รอพอได้หมีมาเอาแล่ขนเอามาห่มเนื้อไว้กินเขี้ยวเอามาทำเครื่องประดับ
อืม
ฉะนั้นใน DNA ของผู้หญิงมันจะมีความเยอะสิ่งมากสิ่งอยู่ในหัวใช่ไหม
อืมเมื่อก่อนถ้าผู้ชายอยากแก้ปัญหา
อืมอืม
ถ้ามีใครอยากจะมาฆ่าผู้ชายก็ใช้แรงสู้ต่อ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงต้องพูด
ไม่มีแรง อ่า
ใช้ความคิดอย่างเดียว
อ่า
ฉันก็เลยคิดว่าด้านคำพูด
อ่า
น่าจะเป็นเหตุผลที่ผู้หญิงจะพูดหวานได้หรือว่าแบบดูแลลูกพูดดีกับลูกได้แล้วพ่อจะ อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อาจจะไม่ได้คำว่าฉลาดแต่ว่า มีทักษะการใช้คำพูด
คำพูด
แล้วก็วิธีคิดอาจจะอีกแบบหนึ่ง
เพื่อ survive นะเพื่อการรอดเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะครูว่าอันนี้ครูว่า
ใช่
make sense มากนะ
ใช่
งั้นถ้าผู้หญิงเนี่ยมันพูดเก่งนู่นนี่ถ้าความละเอียดนี้ของผู้หญิงใช้ไปในทางบวก
ใช่ yeah
จะ support ผู้ชายอย่างยิ่ง
oh yeah ครูเงาะขอบคุณมากครับที่
ครับ ขอบคุณเช่นกัน
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ดิฉัน รสสุคนธ์กองเกตครูเงาะค่ะ
ผมฌอน บูรณะหิรัญครับ
ของดีที่เรามีแล้วเราไม่เคยเห็นเท่ากับเราไม่มีนะ
อ๋อถ้าเรามีดีแต่ไม่เห็น
เท่ากับเราไม่มี
เท่ากับ อ๋อว้าว
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้มีฌอนไม่รู้เลยว่าใต้ผนังบ้านใต้พื้นบ้านฌอนมีเงินอยู่10
yeah
ล้านมีคนเอามาซ่อนไว้จนวันที่ฌอนตายฌอนไม่รู้เลยมันอยู่ใต้บ้านฌอนแต่ยูไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากมัน
yeah อ๋อว้าว
นั้นนะเมื่อไหร่ก็ตามวันนี้คุณมีความดีในตัวเองแต่คุณไม่เคยรำลึกถึงมันเลย
อืม จริงครับ จริง เดี๋ยวพยายามแปลการกระทำของคุณ
อืม
ที่พาคุณมาอยู่ตรงนี้
อืม
อาจจะไม่ได้เป็นการกระทำที่จะพาคุณไปอยู่ในอนาคต
ใช่
ผมฟังแจ็คหม่าพูดว่า
อืม
เมื่อทุกอย่างมันกำลังดี
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณให้ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อมันมีพีคมันก็ต้องมีลง
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างทำอะไรใหม่เลยอยากถามครูเงาะว่าคิดเห็นยังไงครับ
อ่าอืม อืม ครูเป็นคนเชื่อเรื่องลูปสูงต่ำนะ
อืม
เหมือนแบบมันมีขึ้นก็ต้องมีลงอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นไอ้พอเราขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราจะติดกับดัก comfort zone ของตัวเอง
อ่า
แล้วมันถึงพอเราเจอ comfort zone น่ะเราจะไม่พัฒนา
ครับ
มันจะกลายเป็นแบบนี้พอขึ้นปื๊ดแล้วก็ นิ่งละแล้วนั่นคือขาลงและยิ่งถ้าเราทำดีอ่ะคนอื่นพร้อมตามเลยนะ
อืม oh yeah
ถูกว่าฉะนั้นเราจะไม่แข่งกับชาวบ้านเลยเราจะแข่งกับตัวเองฉะนั้นน่ะเมื่อแจ็คหม่าเขาพูดคำนี้ครูเลยเห็นด้วยนะ
yeah อื
ว่าพอถึงจุดที่เขา
ม
comfort มากๆมีอะไรที่ challenge ให้เขาโตขึ้นอีกได้ไหมเขาก็จะไปตัวเองพาตัวเองไปสู่อีก
อ่า
another level
ว้าว
ในมุมครูนะ
ว้าวทำไมครูฉลาดจัง
อุ้ยตายละ ครูกินปลา
จริงๆ <laughs>